สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาถักเก็บขอบใต้วงแขนหรือว่าขอบแขนเสื้อของเรานะคะ แขนเสื้อคอปกลายใบไม้หรือใบสับปะรด เนาะ อันนี้ก็มาขึ้นตรงนี้เลยนะคะ จับวางลงมาอย่างนี้ ให้มันเป็นทางถูกด้านถูกนะคะ มันเป็นด้านถูกเนี่ย อันนี้ด้านถูก แล้วก็ กลับคืนมา อันนี้ก็เป็นด้านถูก ทีนี้ก็ในช่วงช่วงไหล่ ช่วงไหล่มันก็จะมีห่วงอยู่ประมาณหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดห่วงนะคะ ประมาณช่วงไหล่เจ็ดห่วง ก็มาถักเลยค่ะ บัวจะใช้เข็มใหญ่หน่อยนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ ถ้าเข็มเล็กมันก็จะไม่เห็น อยากให้ตะเข็บของมันใหญ่ขึ้นหน่อย เนี่ยก็มาลงในในในไหล่ของของเสื้อนี้นะคะ ลงไปในห่วง สมมติว่านับจากมาจากขวามือเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาลงในห่วงที่หก ของใหม่มาแล้วก็ลงแบบนี้ อันนี้มันห่วงเลยก็ลงแค่สองครั้ง เข็มแล้วแต่มีแล้วแต่สะดวกนะคะ เสร็จสองห่วงจุดนี้แล้วก็มาใส่จุดนี้เลย สามครั้งนะคะ เอ็กลงไปสามครั้งทุกช่อง ช่องตรงเนี้ย ช่องที่เราขึ้นโซ่สามไว้เนี่ย ข้างๆ เนี่ย สามครั้งถักวนไปจนรอบเลยค่ะ จนวนรอบมาถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะ ต้องดูด้วยว่า อ่า ช่วง ช่วงใต้วงแขนกว้างหรือแคบ แต่ถ้ามันกว้างก็ต้องลงแค่สองครั้งพอ แต่ถ้ามันแคบหน่อย พอดี พอดีหน่อยก็ลงแค่ ลงสามครั้ง จะได้ไม่รั้งนะคะ ก็ต้องดูก่อน แรกๆก็ รอบแรกก็ถักไปให้รอบ จะถักลงเท่าไหร่ก็ถักไปเลย รอบแล้วก็เอามาสวมดูว่ามัน ได้ไหม มันตึงไหม ถ้ามันตึงก็ต้องกลับมาใหม่ หรือกลับมาถักใหม่ ลงสามครั้งหรือ มันก็ได้แค่สามครั้งแหละ เพราะว่ามันเป็นโซ่สามเนาะ ถักไปเลยค่ะ วนรอบ ช่องละสามครั้ง ง่ายๆเลย เข็มแล้วแต่มีนะคะ ไม่จำเป็นต้องตามบัวทุกอย่างก็ได้ แล้วแต่มีแล้วแต่สะดวก อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน ถักแบบนี้ไปเลย ทีนี้ก็มาถึงจุดไหล่แล้วนะคะ ก็ลงห่วงสุดท้ายก็มาลงสามเลย เสร็จแล้วก็มาใส่ห่วงตรงไหล่เลยนะคะ มาลงห่วงตรงไหล่เลย สองครั้ง เพราะว่าห่วงตรงไหล่ของเรามันเล็กๆเอง ห่วงละสองครั้งก็ลงไปเลยอันนี้บัวถักแค่รอบเดียวนะ ก็มาถึงห่วงสุดท้ายเลย ถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็ซี่ดึงผ่าน แล้วก็เอาไปลองสวมดูก่อนนะ เอาไปลองสวมดูก่อนว่ามันพอดีกับช่วงแขนของเราไหม มันก็จะได้แบบนี้ถ้ามันพอดีก็ตัดไหมได้เลย ถ้าไม่ไม่พอดีมันมันย้วยไปก็รื้อออกมาแล้วก็มาถักใหม่ลงแค่สองรอบนะคะ ก็ปรับปรับได้นะ สามารถปรับได้เนาะ ลดได้เพิ่มได้ตามที่ต้องการของตัวเองนะคะตรวจงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตัดไหมแล้วก็เก็บไหมเก็บเข้ามาตามโซ่ของมันเลยอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น ก็เก็บเก็บเข้ามาไม่ให้มันชี้ออกมา ตัดออก ก็จะเรียบร้อย จุดนี้ก็เก็บเข้ามาด้านใน เรียบร้อย ส่วนคอก็ถัก X ไปธรรมดานะคะ ลงทุกห่วง ห่วงละสองหรือสาม แล้วแต่นะคะ อันนี้ลงจุดไหนก็ได้ แล้วก็ใช้เข็ม หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหมือนเดิมนะ มันจะเป็นห่วงห่วงที่เราขึ้นเริ่มต้นไว้ แล้วก็มันจะมีสลับกันเนี่ยแบบนี้ ก็มาลงในห่วงช่องว่าง แบบนี้เลย X ไปเลย ลงสักสามครั้ง อ่า แล้วก็ในจุดนี้จุดที่ที่เราลงร่วมกันกับชิ้นงานด้านใน ก็ลงไปสักสองครั้ง ซีเข้าไปแบบนี้เลย เพราะว่าบัวขึ้นคอมันแคบ สองหรือสาม อันนี้บัวลงสาม บัวขึ้นคอแคบมันก็เลยเก็บ ไม่ได้ทำ อ่า ไม่ได้เผื่อแบบ ทำลายคอนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บเยอะ ก็เก็บแบบนี้ไป ทุกห่วง ห่วงละสองละสาม ก็แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ความเหมาะสม ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จุดไหล่ ก็ลงไป ได้อยู่มาหน่อยๆ เนาะ อ่ะ ถักวนไปเลยค่ะ ลงทุกห่วงเลย แล้วเดี๋ยวมาจบแถวแล้วก็จบงานกัน วนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ซีเข้าไปในจุดเริ่มต้นเลยโซ่แรก ดึงผ่านออกมาแล้วก็ล็อก ก็เอาไปสวมดูว่ามันติดคอติดศีรษะไหม ติดศีรษะ ส่วนปลายไหมแถวนี้ก็เก็บนะคะ เก็บให้หมดเลย เพราะว่ามันเสร็จงานแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ความยาวบัวก็จะได้ถักความยาวลงไปจนหมดไหมนู่นแหละกะว่าจะทำเป็นเดรส น่าจะอีกใช้เวลาอีกนานกว่าจะเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ดูให้ชม ส่วนที่เหลือนี่ก็ถักไปต่อไปก็จะเป็นลายใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากติดตามและรับชมให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ได้แค่นี้นะคะ ถ้าใครขึ้นคอกว้างหน่อยก็จะได้เก็บเยอะ แต่บัวขึ้นคอแคบ ก็จะได้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ความยาวของตัวเสื้อหรือตัวเดรส เดรส จะเป็นเดรสหรือเป็นอะไรก็รอชมตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็เสื้อตัวนี้จบไว้เพียงแค่นี้เนาะ อี พี ที่เท่าไหร่เมื่อกี้ที่พูดไป สิบห้า ใช่ไหมขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ